สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแก้มาซ่อมตู้เย็นนะครับ ไฟตู้เย็น HITACHI ฝา คู่แบบนี้ไฟไม่ติดนะครับ ก็จะเป็นตู้เย็นรุ่นใหม่ที่ มันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่หลอดแล้วก็ใช้ได้ พวกนี้มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ติดอยู่ในแผงควบคุมความเย็นเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซ่อมเนี่ย เราต้องเปลี่ยนทั้งแผง ก่อนอื่นเลยครับ เราก็มาดูรุ่นก่อนครับ เพื่อจะซื้อแผงให้ตรง นี่ครับ รุ่นจะอยู่ข้างๆตู้เย็นภายในแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ HITACHI อาร์ เอช สองศูนย์ศูนย์ พี ดี นะครับ ก็สั่งให้ถูก สามารถสั่งได้ใน Shopee หรือ Lazada ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ อ่าสำหรับรุ่นนี้ก็ จะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ต้องถอด สาย ตู้เย็นให้เรียบร้อยก่อน เพื่อความปลอดภัย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการรื้อ แผงวงจรกันครับ หลังจากที่เราเคลียร์ของในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาดูจุดที่เราจะต้องแกะ นี่นะครับ จุดที่หนึ่ง เราจะต้องขันน็อตหนึ่งตัว สองตัว สามตัวตรงนี้ออก จากนั้นเราต้องแกะปุ่ม ปรับความเย็นตรงนี้ออกด้วยนะครับ เพราะเราจะได้ ดึงแผงออกมาได้สำหรับการถอด ปุ่มปรับความเย็น เราก็หาอะไรเงี้ย ข้างหลังนิดนึงครับ ตรง ตรงหลังนี้จะมีร่อง ก็หาอะไรลักษณะแบบนี้ อ่า เราคำคำใหญ่ๆเข้าไป อ่า เนี่ยครับ ตรงเนี้ย เข้าร่องแล้ว แล้วเราก็สามารถ แกะออกมาได้เลย นี่ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ครับ ตรงปุ่มของเขามันจะเป็นร่องแบบนี้ อ่า แล้วก็พอแงะก็จะแกะออกมาง่ายๆ ต่อไปปุ่มที่สองครับ ลองลองหาดูครับ เมื่อเราแกะสองปุ่มนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะคลายน็อตออกมานะครับ น็อตสามตัว สำหรับการคลายน็อตก็แกะเทปพลาสติกที่ปิดหัวน็อตตรงนี้ออกก่อน นี่ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ ขันน็อตได้เลย อย่าลืมนะครับ อย่าลืมถอดปลั๊กตู้เย็นครับ ย้ำเรื่อยๆ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยครับ ป้องกันไฟดูด หลังจากที่เราขันน็อตกันทุกทั้งสามตัวแล้วนะครับ เราก็ใช้มือเนี่ย ค่อยๆง้างออกมาได้เลย ค่อยๆแงะนะครับ เมื่อเราแงะเสร็จแล้วมันจะ ติดสายไฟตรงนี้ เดี๋ยวให้เราถอดกิ๊บตรงนี้ก่อน เราใช้มือเนี่ยครับ ใช้มือกดไปที่ตัวล็อกตรงนี้แล้วก็จะชักออกมาได้ อย่างง่ายได้ นี่ครับ ปลดออกมาแล้ว นี้เมื่อปลดออกมาอีกทีก็จะมี ติดสายไฟตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะปลด สายไฟตรงนี้ นี่ครับ หลังจากที่เราปลดออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ข้างหลัง นี้เราก็ทำงานแกะ โฟมนะครับ แผงจะอยู่ใต้โฟมตัวนี้ เราปลดโฟมออกก่อน เขาจะล็อกอยู่แบบกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ อ่า เราก็ค่อยๆขยับออก นี่ฮะ พอเปิดออก ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย มาดูแผงวงจรเรา อ่า นี่ครับ แล้วก็ปลดกิ๊บล็อกด้านข้างออก ค่อยๆแกะ นี่ แผงวงจรที่เราได้ แล้วก็มีที่เราสั่งครับ อ่า นี่หน้าตาเหมือนกันเด๊ะ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ตรงรุ่น อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากเปลี่ยนแล้ว จะใช้ได้ไหม นี่นะครับ อันนี้ของใหม่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ที่เดิมเลยครับ อ่า ที่เดิม อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยว เวลาที่เราใส่กลับคืนนะครับ เราต้องเสียบสายไฟตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเสียบยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องแกะ ตัวพลาสติกข้างหน้านี้ออกก่อน อ่า ก็ง่ายๆครับ ก็ดัน เอามือกดนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว แล้วเราก็ใส่แผงเข้าไป ตำแหน่งเดิม ได้เลย
ทำเองได้
นะครับ เมื่อเข้าล็อกแล้วเราก็ปิดโฟม เข้าไปคืน แบบนี้ อ่า ทีนี้ด้านหน้านี่ เดี๋ยวเราจะร้อยสายเข้ามาเสียบตรงนี้ ก่อนที่เราจะปิดหน้ากาก ต่อไปเราก็จะประกอบกลับนะครับ นี่ เสร็จแล้วนี่เหตุผลที่ให้แกะกระจกฝาหน้า เพราะเราจะได้ร้อยสายออกมาแบบนี้ มันจะเสียบสายขึ้นง่าย แล้วก็ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ประกอบกลับเข้าไป แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดัน อ่ะ เมื่อเสียบสายล่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเสียบสายบน อ่า สายข้างบน สายข้างบนก็เสียบไม่ยากครับ อ่า เรียบร้อย พอได้สองสาย อ่า ใส่เข้าไป โอเค เดี๋ยวเราลองเทสโดยการเสียบปลั๊กแบบดูก่อนนะครับว่าไฟติดไหม อ่า นี่ไฟสว่างกลับมาใช้ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะกลับ มาขันน็อตปิด แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ใส่ปุ่มปรับอุณหภูมิเหมือนเดิมก็กลับมาใช้ได้นะครับ ผมก็ขอชักปลั๊กก่อน แล้วก็ ทำตามย้อนสอนเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝา อ่า ตัวฝาครอบข้างหน้านี้ก่อน เพราะเมื่อกี้เราถอดมาเป็นลำดับสุดท้าย เราถอดอะไรแล้วก็ย้อนสอนกลับไปตามตามขั้นตอนนะครับ จากนั้นเราก็ แค่ใส่น็อตกลับคืนเข้าไป สำหรับน็อตตัวนี้ก็ หาไขควงยาวนะครับสักตัว ขันเข้าไปพอตึงมือพอครับ อ่า ครั้งต่อไปจะได้ถอดง่ายเพราะว่ารุ่นนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือไฟเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี ที่อยู่กับแผงควบคุม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เสียเราต้องเปลี่ยนทั้งแผง ก็อาจจะมีการ เสียบ่อย งั้นก็ ไม่ต้องขันแน่นมาก ครับ เมื่อเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็แปะสติกเกอร์ครอบรูน็อตคืน กลับคืนครับ อ่า อ่าหลุดครับ แต่ตรงนี้จะแปะคืนไม่แปะคืนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้วิธีการใส่ปุ่ม ปุ่มเนี่ยเขาจะมีตัวแบนๆแบบนี้ก็ใส่ให้เข้าล็อกของเขาครับ อ่า ปึ๊บ อ่า โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนไฟตู้เย็น HITACHI รุ่น อาร์ เอส สองศูนย์ศูนย์ พี ดี ก็กลับไปปรับใช้ได้กับรุ่นอื่นๆครับ ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าเราต้องสั่งตัวแผงวงจรตัวนี้ให้ตรงรุ่นเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ทุกคนมารับชมกัน สวัสดีครับ
ไม่ง้อใคร ทำแค่ไหนก็ลุกขึ้นใหม่ มือสองข้าง สร้างทางไป ใจมันใหญ่กว่าคำว่ายอม ของเสียก็ซ่อมเอง ของเก่าก็เปลี่ยนให้แก้ไข